จ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกคนจ้า จ้า มื้อนี้ก็เป็นวันจันทร์นะจ้า จ้า พอดีเด็กน้อยเลิกโรงเรียนมาแล้ว เฮาก็ได้ขึ้นมาป่ายางจ้า จ้า เฮาสิพาไปเบิ่งจ้า พ่อกับลูกเพิ่นกำลังไถป่ายางจ้า ว่าสิขึ้นมาตัดมื้อใดก็บ่ฮอดจักมื้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง เอาก็มาดันหญ้าแหละจ้า
ไปไถหยัง
จ้า เฮาก็ได้มาไถหญ้าป่าเฒ่าเด้อจ้า พอดีว่าสิพากันขึ้นมาตัดมื้อใดก็บ่ฮอดจักมื้อจ้า เลยได้เอารถขึ้นมาลูบหญ้าออกจ้า ยุงหลายหลายจ้าพ่อแม่พี่น้องอยู่ป่ายาง พอดีพ่อเพิ่นลูบหญ้ากันจ้า จั่งค่อยสิให้นายฟ้าเพิ่นไถ ไถเอาสิเอาปาล์มมาลงล่ะจ้าพ่อแม่พี่น้อง เฮาก็สิได้เอาปาล์มมาลงจ้า ให้นายฟ้าลูบบ่ได้จ้า ฮากยางสิออกเบิดจ้า พ่อเพิ่นก็เลยลูบเองเลยจ้า นายฟ้าตีนผีสิลูบฮากยางออกเบิดจ้า พ่อเพิ่นก็เลยบ่ให้ลูบ เลยใส่ไปไถหม่องสิปลูกปาล์มพุ้นจ้า ยุงหลายจ้า ยุง อยู่แถวต้นยางเขาก็สิเอาเครื่องตัดหญ้ามาตัดเอาเด้อจ้า ลูบออกตั้งแต่อยู่ร่องมันจ้า ฮะ น้องต้นกล้าเลี้ยงควายอยู่นาพุ้นเด้อจ้า น้องต้นกล้าบ่ได้มานำหมู่จ้า ให้เบิ่งควายผู้หนึ่งจ้า นายฟ้าไถฮากยางสิออกเบิดจ้า พ่อก็เลยบ่ให้ไถจ้า ตีนผี
ไถอยู่บ่มีน้ำยางให้ต้นยาง
ค่ะ
ครับ
ได้ไถเอาฮากยางออกเบิด บ่มีน้ำยางติ
โอ้ ค่ำเลย ไปแล้ว เห็นแต่เงาวับวับ เอา เร็วๆ ค่ำ ค่ำต่อจะมาท่วมโลกช่วย ไป ไปหลังลากเอา ไปหลังลากเอา เออ ไปหลังดึงเอา เหลือสองข้องนึง เริ่มค่ำ เห็นหุงป่ะล่ะ ไฟไทยบ่ออก โอ้ ไฟออกดวงเดียวนึง ค่ำคาตาเลย มื้ออื่นก็บ่ได้ หาฝนตกมื้อแลงมันสิลงบ่ได้ ต้องไถให้มันแล้ว คลองสุดท้ายแล้ว ไป ไป ไปละ เมียบ้าน เมียบ้าน ครับแล้ว
จ้า สองพ่อลูกกัน ของก็ได้มาฮอดเถียงนาเด้อจ้า ค่ำมืดแล้วจ้า พุ้น เหลียวบ่เห็นหยังแล้วจ้า อยู่ค่ำมืดคัก คือมาค่ำแต่ฟ้า
รถติดอยู่ป่าปาม
แววนี่ รถติด คือขึ้นได้บ่นี่
มาลูกพ่อขับขึ้น
<laughs> มามืดคัก บ่เห็นหุงเลยจ้า มืดก็คืออยู่ จ้า มื้อนี้เฮาก็ได้ไปไถหญ้าอยู่ป่ายางเด้อจ้า จ้า คลิปนี้เฮาขอฝากกันไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ้าเนาะ คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่เนาะค่ะ ขอฝากติดตามช่องครอบครัวอีสานนอนนานำเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อจ้า เพื่อเป็นการให้เฮามีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆนะจ้า เฮาก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามนำค่ะ มื้อนี้ก็ได้กล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
ครับ